มาไม่เพียงพอนะครับผมมีเท่าไหร่เนี่ยผมก็พยายามเอางบประมาณอบรมให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับวงการทุเรียนนะบางหลักสูตรต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของการลงทะเบียนอบรมด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่ให้ทันต่อความต้องการแล้วก็อบรมได้อย่างทั่วถึงนะครับก็ต้องกราบเรียนตรงๆนะเพราะว่าถ้าให้ราชการอบรมอย่างเดียวเนี่ยแต่ละรุ่นใช้เวลา3 วัน
ยังไม่ได้
นี่ยังแน่นๆอยู่
โป๊ะโป๊ะอยู่ใช่ใช่ใช่
นี่ยังตึกๆอยู่
ไอ้
นี่อันนี้ได้นี่ได้
ได้ใช่ไหม
แล้วท่านแรงงาน
เอามาให้แรงงานเคาะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปให้หน่อย
เอาลองดู เอามา
บ้านไม่เคยมีนี่ เราจะไปปลูกทุเรียนเกษียณนี่ เออใช่ใช่นะ
อ่า
ยัง
ยัง
มัน
ตึกตึกเลย
มันแข็งตึก
ยังตึกตึกมันต้องโผล่โผล่มันต้องโผล่โผล่
ยัง มันเพิ่งตัด
น่ะ
ยังต้อง
อ่า
อันนี้ก็ยัง
ยังอีก
เราก็พอรู้อยู่ฟังเสียงรู้อยู่
ไม่ได้สักลูก
มันยังแน่นอยู่ลองดู
แล้วดูหนาม
เวลาหนูไปซื้อจะได้รู้
ดูหนาม
ว่าเสียงยังไงที่มันกินได้
มันแน่นฟังเสียงมันแน่นมันแข็ง ถ้ามันหลวมว่า ไปทางสาธิตอันนี้แน่นไหมครับ
นี่ไงอันนี้คือดิบ
อันนี้ได้ดิบ อันนี้ยัง
ยัง
ยัง
ว่า
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ฟัง
อ๋อต้องอย่างนี้ต้องเสียงอย่างนี้
พอได้แล้วลองแกะดูไหมครับ
พอได้
แกะเลย พอได้แล้วก็สาธิตแกะ
ร่วมกันนะครับว่าทางผู้ประกอบการช่วยด้วยเสริมงบเข้ามานะก็ต้องมีใบ certificate ทั้งหลายนะครับก็ฝากท่านไว้นะครับว่าค่าใช้จ่ายนะครับเราจะทำได้มากขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับแล้วทุกท่านก็จะไปคนว่าต่อไปเนี่ยจริงๆบัตรเนี่ย นี่คนนี้มีเป็นเจ้าที่ที่ผ่านอบรมมาแล้วนะใครยังไม่ห้อยคอไม่มีบัตรนี่นะคือไม่ผ่านอบรมนะ เอาอย่างนี้มันถึงจะเห็นพอเขาไปตรวจนะโอเคคนนี้ผ่านอบรมมาแล้วนะท่านแสดงว่ามีความรู้แล้วมันก็เองเนี่ย ท่านสมชายไปตรวจอ๋อเนี่ยคนเนี่ยสอนมาแล้วเนี่ย คนอ้าวผมไม่มีใคร ไม่เคยเรียนไม่เคยอบรม ทางสผไว้ทั้งหมด 444 นะครับที่เปิดแต่ถ้าเต็มเดี๋ยวพอเดือนหน้าทุเรียน เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยก็คงในวงการต่างก็คงจะเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยยะลาก็มา ทุเรียนใต้ทั้งหลายก็ขึ้นมาอีกนะ พอหนอนมาแล้วก็พอไปอยู่ที่ล้งปล่อยให้มันออกไปแล้วเนี่ยมันก็กระดึบกระดึบไปไหนก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะ พอกระดึบไปแล้วพอมันโตเป็นมันก็เลยเหลือรอดไม่เยอะแต่มันก็ยังมีเหลือรอดปีแล้วเราเจอหนอนยะลาปีแล้วเราเจอหนอนอุตรดิตถ์มาพอแกะไปไหน มันก็โตเป็นผีเสื้อเป็นดักแด้ไป และใครเดือดร้อนต่อมาคือชาวสวนของเรา มันจะทำให้เราไม่ต้องมาใช้ยาไม่ต้องมาดูกันมากขึ้น ต้องทำลายมันทันทีเลยนะ เพราะลูกมันก็ตัวเดียว แต่ว่าเวลามันมาที่ยอมรับ ก็จะได้เป็นทุเรียนที่ทำรายได้กับพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายไปนานๆนะครับ ได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขอเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาฝีมือแรงงานนักเคาะ นักตัดคัดทุเรียนได้มาตรฐานและเพิ่มมูลค่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านทีครับ
ไม่งั้นไม่ครบ 3 2อีกรูปหนึ่งครับ 3 2ของเท่าที่ได้นะครับ
คนงานหน้า